มันเจ็บ
นี่รถรถรถจากกองขยะอีกแล้ววะเนี่ย
ใช่
ฮะ ไปเก็บมาจากไหนครับ
โรงงานครับ
อืมเก็บอะไรมามั่งครับ
เก็บรถคันนี้ครับ โครงเฉยๆครับ
อืม เก็บมาแต่โครง
ใช่โอ้มันเจ็บ
อืมเดี๋ยวแม่ใส่รูปให้ดูแม่เห็นตอนมีแต่โครง แล้วตอนนี้คือมันเป็นไง
อุ้ย
ใส่แบต ใช้ได้ตอนแรกอ่ะอีรถคันนี้พวงมาลัยมันโผล่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
ตตอนแรกเลย
ตอนแรกมันโผล่ตรงนี้
อ่าฮะ
แต่หนูเจาะใหม่ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อืม ทำไมเจาะเยอะจังไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
แล้วตรงนี้ถูกใจไหม
ถูกใจ
อืม
มันยังเลี้ยวไม่ได้มันยังโมดิฟายไม่ค่อยดีอ่ะมันเลี้ยวได้แต่มันกว้าง
ยังไม่เสร็จเหรอครับ อ๋อ
เห็นไหมมันเลี้ยวได้มันเลี้ยวมาแล้วแต่ว่ามันกว้างมาก
แล้วทำไมหน้ามันยื่นอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าโมดิฟายอะครับ
อืม แล้วเดี๋ยวมันเสร็จมันจะต้องสวยกว่านี้เหรอ
ใช่ครับมันยังไม่เสร็จอ่ะ
อ๋อแต่ทำให้ดูว่ามันขับได้อย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้บอกมันมันมันเหมือนไอ้แต่ตรงไหนรู้ไหมตัวติดรถมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม
อืม อืม
ตื้อแต่นี้มันเหมือนนี้ครับ
อา
คือ่ เหมือนไหม
อืม พี่ครับ
ครับ
ภูมิใจในหนูนะครับ
ครับไม่
อือหือ นี่ อ๋อ ถอยหลังได้ไหมครับเนี่ยคันนี้
ถ้าอยากได้ครับ
เฮ้ยจริงดิเพราะอะไรถึงถอยหลังได้อะลูก
ดูนะ สลับขั้วแบบ
อ๋อ โอ้โห โอ้ใน รถรถรถมาจากไหนนะบอกอีกทีสิ
กองขยะครับ
กองขยะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวก่อนครับไอ้ขออยากรู้อีกอย่างหนึ่ง นอกจากหนูเอาโครงมาแล้วเนี่ยเอาโครงมา แล้วพวกชิ้นส่วนอ่ะหนูเอามาจากไหนอะลูก
หามาครับ
ที่ไหนอะครับ
จากขอขยะครับ
<laughs> อะไรมั่งอะลูกที่หนูเอามาใส่มา
มอเตอร์ครับ
อ๋อมีด้วยเหรอในนั้นอะ
มีครับแต่หนูอันนี้หนูลืมจากรถคนอื่นครับ
อืม นอกจากมอเตอร์แล้วหนูใช้อะไรอีกอะลูกที่
พวงมาลัยครับ
พวงมาลัยหนูก็หยิบมาเหมือนกัน
พวงมาลัยเอามาจากรถโฟล์คลิฟต์ครับ
อืมแล้วอะไรอีกครับ
โฟล์คลิฟต์ของเล่นนะไม่ใช่โฟล์คลิฟต์จริง
มีอะไรอีก อ่าแล้วอะไรอีกครับที่เอามา
เออลูกล้อ
ลูกล้อโอ้โหคันนี้คือมีแต่โครงดำๆนี้เลย
ใช่
ถูกไหมอ่าแล้วอะไรอีกครับที่มันเอามา เป็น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 
ไม่น่ามีแล้วนะ
อืม
เฮ้
เอ้ยแม่ต้องซื้อให้สักชิ้นไหม
ย
แม่ต้องซื้อให้ไหมครับเพราะพีพีหามาจากไหนนะครับ
กองขยะ
<laughs> โอเค เอาไป